อันนี้จะเป็นข้าวต้มกับรำ อ่า นั้นลูกๆเขาค่ะ ก็จะมีบางช่วงที่ให้อาหารเสริมบ้าง ก็จะมีผักบุ้งให้บ้าง ต้นกล้วยให้บ้าง แต่ช่วงเช้ากับช่วงเย็นหลักๆจะเป็น ข้าวต้ม ข้าวต้มแล้วก็ รำผสมกันให้เนาะ อืม อันนี้เขาก็จะดุกว่าเพื่อนหน่อยคุณแม่ อันนี้เป็นปลาหวาย ก็จะมีลูกๆอยู่ข้างๆ อืม อืม นี่คอกนี้ คอกนี้คลอดก่อนเพื่อนเลยค่ะ ดูข้าวต้ม ข้าวต้มกับ รำสีก็จะเป็นแบบนี้เนาะ คุณแม่กำลังกินอร่อยเลย คุณแม่ อันนี้คุณแม่ก็ไม่ค่อยดุเท่าไหร่ จะมีคอกเดียวที่ดุคือปลาหวาย อันนี้ไม่ดุเท่าไหร่ แล้วก็จะมีลูกๆเขา อันนี้คลอด คลอดเมื่อวันที่สิบ คลอดเมื่อวันที่สิบตุลา หกห้า อันนี้ คลอดเมื่อวันที่สิบตุลาหกห้านะคะ ก็จะมีลูก ลูกทั้งหมดสิบสามตัว คลอดแม่นี้คลอดออกมาลูกทั้งหมดสิบสามตัว แต่ว่า มัน ทับตายไปสองตัว ก็คือมีอีกแม่หนึ่งมันเข้ามาพังคอกแล้วมันก็เลยตีกัน มันก็เลยทับตายไปสองตัวก็เหลือประมาณสิบเอ็ดตัว กำลังดื้อกำลังซนเลยอยู่ข้างหลังนู่น อืม ก็ลูกๆเขาก็กำลังซนเลย ตะมุตะมิอันนี้หนาวหนาว น้องหนาว น้องหนาวน้องก็จะไปนอนด้วยกัน เหมยซาง เหมยซางใจดีนะคะ เหมยซาง อ่ะทีนี้มาดูลูกๆของเขา ดูลูกๆของเขากัน ตะมุตะมิเลย นอนทับกัน เพราะว่าเวลาเขาหนาวเนาะ เวลาเขาหนาวเขาก็จะมานอนกองกัน อืม นอนตะมุตะมิ อันนี้มาดูคนเลี้ยง คนเลี้ยงเขาก็จะนอนอยู่ตรงนี้ เขาทำงานเขาเสร็จแล้วเขาก็จะมานอนเฝ้า มานอนเล่น ก็จะมีเจ้าคุกกี้มาอยู่ด้วย เจ้าคุกกี้ขี้อ้อน อันนี้บริเวณรอบๆ อันนี้คอก ก็จะมีทั้งหมดสี่คอกนะคะ ก็ ในคอกก็จะมีทั้งหมดสี่คอก บริเวณรอบๆตรงนี้ รอบๆ แต่ก่อนตรงนี้จะปลูกเป็นหญ้า เป็นหญ้าขึ้นเต็มเลย พอเวลาหญ้าเกิดเราก็จะตัดหญ้ามาให้กิน อันนี้เหลือแต่ตอแล้ว เหลือแต่ตอหญ้าแล้ว โดนตัดไปหมดแล้ว ตรงนี้บ่อเล็กๆ เป็นบ่อเล็กๆ บ่อตัวยู เราก็จะมีปลูกผักบุ้งปลูกอะไรไว้ เวลานั้นเราก็จะเก็บมา ช่วงนี้ผักบุ้งโหดหน่อย เพราะว่าเก็บให้กินบ่อย เป็นอาหารเสริมตอนช่วง กลางวัน ฝั่งนู้นเราก็จะเลี้ยงไก่ จะเลี้ยงน้องไก่กัน น้องไก่ก็จะดื้อหน่อย จะติดคนหน่อย ไม่ค่อยไปหากินหรอก มาอยู่ใกล้ๆแต่กับคน ไป ทีนี้เราจะไปให้น้ำกันต่อนะคะ อืม กินข้าวเสร็จก็จะให้กินน้ำต่อเลย เด็กๆเขาก็จะกินน้ำกันต่อ พวกไก่พวกอะไรก็จะเข้ามากินข้าวในนี้กับหมู มันก็จะโตไปด้วยกัน อ่า ก็จะมีน้องหมู น้องหมูอุดอุดนอน น้องหมูจะมีอยู่สามคอก ลูกหมูจะมีอยู่สามคอก ส่วนแม่พันธุ์ก็จะมีอยู่สี่ สี่ตัว อืม อันนี้แม่นี้ก็จะจับได้ จับได้ลูบได้
อืม
แม่นี้ก็เลี้ยงลูกดีเหมือนกันค่ะ ก็เราก็จะเล่นกับลูกๆเขา แต่ลูกๆเขาจะดื้อหน่อย ไม่ค่อยให้จับหรอก ไม่ค่อยให้เล่นหรอก
ตัวเล็กกันเล่นด้วย <laughs> มีตัวเมียนี่กับตัวเมีย
ห้องนี้มีตัวเมียกี่ตัวพี่ยา
ห้าตัว
ห้องนี้มีตัวเมียห้าตัว แล้วก็ตัวผู้ แล้วก็ตัวผู้หกตัว
หก
ถ้าเป็นตัวเมียออกมาเราก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์หมดเลย ตัวผู้เราก็จะมีแบ่งปันใช่ไหมพ่อยา แล้วก็จะมี
แบ่งปันร้านหมูหัน
เราก็จะมีแบ่งปัน
<laughs> นี่ตัวนี้ก็แบ่งปันหมูหันนี่ตัวนี้เนี่ย
แบ่งปันแบ่งปันไหมคุกกี้
ตัวนี้ก็แบ่งหันเลย
นี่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 ตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนี่ตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลย ตูดหมึกหมึกนี่
ว้ายอย่ามาไกลเลย
อันนี้ลูกสาวค่ะ ลูกสาว ช่วงนี้ปิดเทอม มานอนนาตื่นนอนตอนเช้าแล้ว อืม ไก่ทุกตัวนางจับได้นะ เพราะไก่เชื่องมาก คุ้นกับคนมากเลย
เชื่องจนไม่หากินแล้ว
อืม ก็จะมาอยู่กับคน ลูกสาวก็จะจับไก่ได้ หนูจ๋า ไหนใครไปจับน้องไก่มา น้องฟ้าไปจับน้องไก่มาอีกแล้ว
ไอ้ตูนี่
อืม อันนี้เป็นคอกของเราทำเพิงธรรมดาเลย แล้วก็อยู่กันอย่างนี้แหละ ช่วงนี้เราก็จะมานอนนา ช่วงนี้เป็นวันหยุดเราด้วย ส่วน พี่ยาก็จะมาอยู่ที่นาประจำ มาเฝ้ามาดูแลอยู่นี่ทุกอย่าง อืม อันนี้เหมย เหมยซาง เหมยซางก็จับได้ จับได้เล่นได้ อันนี้ลูกๆของนาง <laughs> ไม่ร้องด้วย
อย่ามากัดฉันนะเจ้าหมาหน่อย
อืม นี่ตัวเมียตัวผู้ ตัวนี้ ห้องนี้มีตัวเมียกี่ตัวพ่อ
สาม
ห้องนี้มีตัวเมียสามตัวนะคะ อันนี้ตัวเมียตัวผู้ ตัวเมีย ตัวเมีย
ตัวเมีย ตัวผู้ ตัวเมีย ตัวเมีย ตัวผู้ ตัวผู้ อันนี้หำหำใหญ่
<laughs>
นี่ตัวผู้ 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 เนี่ยตัวเมีย ตัวเมียใหญ่
อืม
อันนี้ตัวเมีย
<laughs> เขาก็กำลังเดินเล่นกันแหละ
ไก่ก็ตัวเมียว่าจะพูดไก่ทำไม มันไม่ใช่หมู กระเด้งกระเด้งงานข้างบนทำไมมึงไม่มองไปข้างล่างนี่ไก่ตัว
เกาหำให้เกาหำเกาหำมาคัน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 โอ้ยคันคันคันจริงๆอ่ะดูดูดูยกขา โอ้ยคัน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  เฮ้ยคัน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 
ก็ลูกๆเขาก็กำลังซนเลย ตะมุตะมิ อันนี้หนาวหนาว น้องหนาว น้องหนาวน้องก็จะไปนอนด้วยกัน เหมยซาง เหมยซางใจดีนะคะ เหมยซาง อ่ะทีนี้มาดูลูกๆของเขา ดูลูกๆของเขากัน ตะมุตะมิเลย นอนทับกัน เพราะว่าเวลาเขาหนาวเนาะ เวลาเขาหนาวเขาก็จะมานอนกองกัน อืม นอนตะมุตะมิ อันนี้มาดูคนเลี้ยง คนเลี้ยงเขาก็จะนอนอยู่ตรงนี้ เขาทำงานเขาเสร็จแล้วเขาก็จะมานอนเฝ้า มานอนเล่น ก็จะมีเจ้าคุกกี้มาอยู่ด้วย เจ้าคุกกี้ขี้อ้อน อันนี้บริเวณรอบๆ อันนี้คอก ก็จะมีทั้งหมดสี่คอกนะคะ ก็ ในคอกก็จะมีทั้งหมดสี่คอก บริเวณรอบๆตรงนี้ รอบๆ แต่ก่อนตรงนี้จะปลูกเป็นหญ้า เป็นหญ้าขึ้นเต็มเลย พอเวลาหญ้าเกิดเราก็จะตัดหญ้ามาให้กิน อันนี้เหลือแต่ตอแล้ว เหลือแต่ตอหญ้าแล้ว โดนตัดไปหมดแล้ว ตรงนี้บ่อเล็กๆ เป็นบ่อเล็กๆ บ่อตัวยู เราก็จะมีปลูกผักบุ้งปลูกอะไรไว้ เวลานั้นเราก็จะเก็บมา ช่วงนี้ผักบุ้งโหดหน่อย เพราะว่าเก็บให้กินบ่อย เป็นอาหารเสริมตอนช่วง กลางวัน ฝั่งนู้นเราก็จะเลี้ยงไก่ จะเลี้ยงน้องไก่กัน น้องไก่ก็จะดื้อหน่อย จะติดคนหน่อย ไม่ค่อยไปหากินหรอก มาอยู่ใกล้ๆแต่กับคน ไปทีนี้เราจะไปให้น้ำกันต่อนะคะ อืม กินข้าวเสร็จก็จะให้กินน้ำต่อเลย เด็กๆเขาก็จะกินน้ำกันต่อ พวกไก่พวกอะไรก็จะเข้ามากินข้าวในนี้กับหมู มันก็จะโตไปด้วยกัน อ่า ก็จะมีน้องหมู น้องหมูอุดอุดนอน น้องหมูจะมีอยู่สามคอก ลูกหมูจะมีอยู่สามคอก ส่วนแม่พันธุ์ก็จะมีอยู่สี่ สี่ตัว
อืม อืม
อืม อันนี้แม่นี้ก็จะจับได้ จับได้ลูบได้
อืม
แม่นี้ก็เลี้ยงลูกดีเหมือนกันค่ะ ก็เราก็จะเล่นกับลูกๆเขา แต่ลูกๆเขาจะดื้อหน่อย ไม่ค่อยให้จับหรอก ไม่ค่อยให้เล่นหรอก
ตัวเล็กกันเล่นด้วย มีตัวเมียนี่กับตัวเมีย
ห้องนี้มีตัวเมียกี่ตัวพี่ยา
ห้าตัว
ห้องนี้มีตัวเมียห้าตัวแล้วก็ตัวผู้ แล้วก็ตัวผู้หกตัว
หก
ถ้าเป็นตัวเมียออกมาเราก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์หมดเลยตัวผู้เราก็จะมีแบ่งปันใช่ไหมพ่อยา แล้วก็จะมี
แบ่งปันร้านหมูหัน
เราก็จะมีแบ่งปัน
<laughs> นี่ตัวนี้ก็แบ่งปันหมูหันนี่ตัวนี้เนี่ย
แบ่งปันแบ่งปันไหมคุกกี้
ตัวนี้ก็แบ่งหันเลย
นี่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 ตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนี่ตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลยตูดหมึกหมึกนี่
ว้ายอย่ามาจับเลย
อันนี้ลูกสาวค่ะลูกสาวช่วงนี้ปิดเทอม มานอนนาตื่นนอนตอนเช้าแล้ว
จะไปจิกแหละ
อืมไก่ทุกตัวนางจับได้นะเพราะไก่เชื่องมากคุ้นกับคนมากเลย
โอ้เที่ยงจนไม่หากินแล้ว
อืม ก็จะมาอยู่กับคนลูกสาวก็จะจับไก่ได้ หนูจ๋า ไหนใครไปจับน้องไก่มาน้องฟ้าไปจับน้องไก่มาอีกแล้ว
ไอ้ตูดนี่ อุ้มไปทั้งหมาทั้งไก่เลย
อืมอันนี้เป็นคอกของเราทำเพิงธรรมดาเลยแล้วก็อยู่กันอย่างนี้แหละ
มานี่สิเรื่องเหรอเรื่องเหรอ
ช่วงนี้เราก็จะมานอนนาช่วงนี้เป็นวันหยุดเราด้วยส่วน พี่ยาก็จะมาอยู่ที่นาประจำมาเฝ้ามาดูแลอยู่นี่ทุกอย่าง อืม อันนี้เหมยเหมยซางเหมยซางก็จับได้จับได้เล่นได้ อันนี้ลูกๆของนาง <laughs> ไม่ร้องด้วย
อย่ามากัดฉันนะเจ้าหมาหน่อย
อืม นี่ตัวเมียตัวผู้ ตัวนี้ห้องนี้มีตัวเมียกี่ตัวพ่อ
สาม
ห้องนี้มีตัวเมียสามตัวนะคะ อันนี้ตัวเมียตัวผู้ตัวเมีย ตัวเมีย
ตัวเมีย ตัวผู้ ตัวเมีย ตัวเมียตัวผู้ตัวผู้อันนี้หำหำใหญ่
<laughs>
นี่ตัวผู้ นี่ตัวผู้นี่ตัวผู้ เนี่ยตัวเมียตัวเมียใหญ่
อืม
อันนี้ตัวเมีย
<laughs> เขาก็กำลังเดินเล่นกันแหละ
ไก่ก็ตัวเมียว่าจะพูดไก่ทำไมมันไม่ใช่หมู กระเด้งกระเด้งงานข้างบนทำไมมึงไม่มองไปข้างล่างอีไก่ตูด
เกาหำให้เกาหำเกาหำคัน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 โอ้ยคันคันคันจริงๆอ่ะดูดูดูยกขา โอ้ยคัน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  คัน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 
<coughs>
เนี่ยข้างบนนั้นตัวเมียเห็นไหมน่ะ เนี่ยตัวเมียตัวเมียตัวเมียข้างล่างจะเป็นตัวผู้หมดเลย
อืม
เห็นไหม
อืม
เห็นไหม เห็นไหมหีออกหนึ่งสองสามสี่
หนูขอดูด้วย
โน่ไก่ตัวเล็กอยู่ข้างล่างเลยสุดเลยตัวเมียตัวเล็กอ่ะ ตัวไหนสู้เขาไม่ได้จะอยู่ข้างล่าง
อืม อืม
อืม อืม อืม
<laughs> ลูกกินนมแม่ก็บ่นด้วย
อืม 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 อืม
ลูกกินแรงหรือเปล่า
เดี๋ยวสักพักก็ตด
ลูก
ปูด มันจะหลับ มันต้องกินนมแล้วมันจะหลับ
อืม
อืม
มันตด
แย่งกันใหญ่แล้วอ่ะอ่ะ เอาไปฟ้องแม่ก่อนแม่หนูไม่ได้กินนมแม่หนูไม่ได้กินนมอ่ะ
แม่ก็บอกว่าแล้วแต่มึงเหอะ
<laughs>
กูกินอิ่มแล้วกูนอนแล้ว อืม อืม
บ่นจังเลยวะ
อืม อืม
อืมไปฟ้องแม่อีกแล้วไปฟ้องแม่อีกแล้วไม่ได้กินนะแม่ไม่ได้กินนะมันแย่งกินหมดเลยนะ
ยังไม่ได้จับตัดเขี้ยวเลย
ต้องรอให้โตก่อนถึงตัดได้
อืม
พ่อ
หมูหมูถ้าหมูจะขุนตัวผู้นี่ อาทิตย์หนึ่งนี่เขาเขาตอนแล้วเนี่ยหำมันหำมันออกแล้วน่ะแต่ตัวที่หำออกอ่ะอย่างเงี้ยน่ะ
อืม
อืมเขาจะตอน ถ้าจะ ถ้าหมูขุนนะหมูบ้านนะ
ตาเหลเลย เห็นมันตาเหลด้วย
อืม อืม
มันตดเหรอ แม่เอามันตดเหรอ
อืมมันจะหลับแล้วลูกนี่มาดูฝั่งนี้อีกมาดูฝั่งนี้อีก ฝั่งนี้เขาก็ตะมุตะมิมากเลยดูสิ ดูลูกตูดเป็นตูดนะลูกฝั่งนี้น่ะตูดใหญ่มากดูดิตัวเล็กอยู่ข้างล่างหมดเลย ตัวใหญ่อยู่ข้างบน ดูไอ้ตัวนั้นที่โดนไม้ทับมั้งนั่นน่ะ
สองตัว
อืม
ที่อยู่ข้างหน้าต้นไม้ทับ
อืม อืม อืมไปฟ้องแม่ก่อน
ตัวใหญ่ตัว ตัวเมียใหญ่มากเลย
อืมไปฟ้องแม่ก่อน
หกวัน
แม่ แม่
อายุหกวันเอง
อืม
ตัวใหญ่ตัวเมียตัวใหญ่ตัวเมียสามตัว
เลยลูกลูก
เฮ้ยตัวเมียสองตัวคลองนี้ คลองนี้ตัวเมียสองตัวตัวเมียใหญ่ เห็นไหมนะ
อืม
ตัวเมียใหญ่นอกนั้นตัวผู้หกตัวเลย
ไก่มันก็จะมากินข้าวกับหมูนี่แหละ มันก็จะโตด้วยกันนี่แหละไก่นี่ ดูพากันเข้ามา
ตัวเมียมันกินเก่งไงดูดิเห็นไหมสองตัวน่ะมันยังนอนกินอยู่เลย
อืม
มันจะตัวใหญ่มันจะออก ใหญ่ไวตัวผู้ใหญ่นี่ช้า
แม่อ๋อมไอ้นี่มันคลอดลูกไหมอ่ะ
อืม
ยังไม่คลอดค่ะ มันกำลังผสมอยู่ แต่มันก็จะมีลูกๆมาแวะเวียนหาตลอดแหละ
อืมตัวนี้ ตัวผู้ใหญ่
พ่อสงสัยมัน คอยคุยกันว่า
ลงลงเดี๋ยวมันขู่
มาเอาถอยออกมา ถอยออกมาทางนี้
<laughs> หมูคู
โอ้ยไปดูทางนู้นเขาหนาว เขานอนคุดคู้อยู่
หมูหูไก่ด้วย
นนกัดกันแล้วนนนกัดกันแล้ว
หมูคูไก่ด้วย อ้าว อันนี้ก็จะมีหลานๆมาแวะเวียนมาเยี่ยมมาหาตลอด คุณเหมยลี่
อันนี้คืออะไรแม่
อืม ดินไงลูกคอกไง เอามาดูต่อทางนี้ อันนี้เขาทำอะไรกัน
หากินเศษผัก มันก็จะไล่กัดเขาเนาะเห็นไหมนะ
อืม อืม
เห็นไหมนะ
อืม
ไล่หยอกกัน อืมอืม
อืม อืม
อืม
อืม อันนี้เขาก็จะเล่นกัน อืม
ทำอะไร อะ ไอ้ตุย
อืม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 
อืม
อืม
อืม แกล้งเขา
อืมอืม อืม
<laughs> ตัวผู้ ตัวสีดำอ่ะ ตัวผู้ก็จะดื้อหน่อย ตัวผู้กับตัวผู้ไหม หรือตัวผู้กับตัวเมีย อืม อืม
อืมอืม
มวยปั้ม มวยปั้ม
กัดเขาใหญ่เลย
<laughs>
แข็งแรงกว่าเขา อืม ยังไงลูกน้องเฮ้ยคุยกันนะอย่ายุ่งกับกวนตีนลูกพี่แล้วเฮ้ย
เจอผักบุ้งด้วย ผักบุ้งจะผักบุ้งจะขายผักบุ้งให้หมูกิน
นั่นจะออกเข้ามาเล่นกับเขา
โอ้นู่น รื้อไม้รื้ออะไรอีกแล้วนู่นทางนู้น
อืม
ได้ของถ้าถ้ามันได้ของกิน
ไอตัวด่างๆนั้นลูกไอฝั่งนู้นไม่ใช่บ่
ด้วยกูจะลงยังไง
อืม
ข้ามมา
อีตุย
ตัวผู้ไอ้หัวด่างอ่ะ
ถอยก่อนถอยกูหน่อย
สวยอ่ะไอ้หัวด่าง
อืม
ขาถุงขาวนะ พระมันจะกลายเป็นปลาเผือกนั่นน่ะเห็นไหม
อืม
มันเป็นเผือกนั่นน่ะตัวนั้นน่ะหัวด่าง
เกือบเละเลย
อืม อืม
โอ้ยสะเกะ
อะไรคะ
มาเฝ้า
อะไรคะ
มาเฝ้ารอเผื่อให้ผักบุ้ง
ปักปุ้ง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  เฮ้ยมันจะแดง
เยอะแยะเยอะแยะ
<laughs> จะไปกินนมเขา
<laughs> จะมากินนมแม่ฝั่งนี้แม่ฝั่งนี้ไม่มีนมให้กินเอานอนให้กินเฉยเลยย่าเอา
เออ
เอา